ในส่วนของข้อมูลทางด้านฟิวเจอร์กับทางด้านคุณจุ้ยคุณจรณเวทศักดิ์ศรีนะคะผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทคลาสสิกออซิริสฟิวเจอร์นั่นเองนะว่ามีเรื่องราวฟิวเจอร์ทางด้านสินค้าอะไรมีทิศทางอย่างไรกันนะคะสวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ค่ะหลังสงกรานต์นี้เสียงขึ้นจมูกเลยนะฮะคุณจุ้ยไปสาดที่ไหนมาเอ่ย
โอ้โห คือพอเริ่มสงกรานต์นะครับ
ค่ะ
เริ่มเจ็บคอเลยครับ
วัด
ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
โอ้แต่
นอน ซมอย่างเดียวเลยครับผม
ได้ก็มีเวลาให้นอนเนาะ
ครับผม
ดีแล้วล่ะหยุดยาวนั่นเองนะคะน้องตุ่น เป็นอย่างไรบ้างคะคุณจุ้ยเมื่อสักครู่พี่ติดตามคุณเอกก็เรื่องราว S50 Series M มีกระพริบกระพริบมาแบบไหนกรอบเป็นอย่างไรนะฮะเชิญค่ะ
คือใน time frame สั้นๆนะ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยต้องบอกว่า ก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ดูดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะในแง่ของ volatile ความผันผวนเนี่ยก็ เริ่มปรับลดลงนะครับ ก็ถือว่า เป็นสัญญาณเชิงบวกนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ลงไปโอ้โหกระโดด gap เนี่ยโอ้โหอาจจะเป็นแม่ ติดเกาะก็ได้เหมือนกันนะฮะตอนนี้เนี่ยเขากระโดดขึ้นมาแล้วก็เล่นในโซนทางด้านบน นะครับ ส่วนปัจจัยประกอบนะครับ วันนี้โดยส่วนใหญ่ตลาดหุ้นเอเชียอยู่ในแดนบวก นะครับ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าท่าทีของคุณทรัมป์นะฮะก่อนหน้านี้แข็งกร้าวนะตอนนี้ก็เริ่มลดความแข็งกร้าว นะครับโอ้โหก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับเขานะครับ อ่ะแต่สัญญาณเชิงบวกก็ถือว่าดูดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะใน time frame สั้นๆ 1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น เราอยู่ขา long ครับ stop loss เนี่ยอยู่ที่ 714 จุด ส่วน คนที่เน้นเล่น trading ตามกรอบนะครับ โซนแนวรับ 718 724 นะครับ แนวต้านทางด้านบน 730 736 ครับผม
ก็มีกรอบใหญ่เหมือนกันนะฮะในส่วนไอตัวส่วนบนที่คุณจุ้ยวาดเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ใช่ครับกรอบใหญ่ครับ
ที่เปิดกระโดดมาเปิดกระโดดมาเนาะ
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นข้อมูลทางด้าน SET50 นะคะนักลงทุนค่ะ ก็ อันนี้ time frame เท่าไหร่1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
หรือว่า อ๋อ1 ชั่วโมงเห็นภาพชัดเนาะ
ใช่
day ยังไม่ชัด
ส่วนใน time frame daily เนี่ยนะฮะอาจจะต้องรอนิดนึง
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
รอเขากลับไปยืนเหนือ 725 จุด
ใน day
ดูสิ้นวัน ดูสิ้นวันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็อาจจะได้ลุ้น ครับผม
ค่ะ
เราจะ
ค่ะ
ถึงกลับไปอยู่ฝั่ง long แบบจริงๆจังๆอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ใช้ time frame 1 ชั่วโมงเทรดไปก่อนครับผม
แล้ว direction indicator ตัว D อะไรเนี่ย
ครับ
directional indicator ตัวเนี้ย
ครับผม
มันเป็นอย่างไรคุณจุ้ยมันเลือกทางแล้วใช่ไหมฮะ
มันยังไม่เลือกครับ time frame daily เนี่ยยังไม่เลือกนะฮะแต่ใน
ค่ะ
time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเขาเลือกมาแล้ว
สวย อ๋อเป็นอยู่บนแล้วนะ
นี่ คือตัดขึ้นแล้วเส้นสีน้ำเงิน DI บวกตัด
อ๋อ
DI ลบขึ้นนี่ตั้งแต่ตรงนี้แต่
อ๋อแต่กระโดดมา
ชุดที่มีการกระโดดขึ้นมานี่แหละครับ
อืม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 ไอ้ตัวนี้เป็นสัญญาณที่เร็วที่สุดเลยหรือเปล่าฮะใน direction เครื่องมือ
ไม่ครับ ส่วนตัวผมไม่ชอบความเร็วอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ผมชอบความ smooth ชอบความราบเรียบ fault ไม่บ่อย ครับผม นี่คือ directional indicator ครับ
Directional indicator นะก็เป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนั่นคือที่คุณช่วยเอามาเติมให้กับนักทุนพี่จำไม่ได้ทำไมถึงเอามาเติมนะจำไม่ได้
เพราะว่ามันมีอยู่คอร์สหนึ่งที่คุยในเรื่องของ FX Future กัน
อ๋อค่ะ
ประเด็นคือจุดเริ่มต้นคือตรงนั้นครับ FX Future และประเด็นคือในส่วนของ FX Future เนี่ย ความผันผวนเนี่ย หรือณจังหวะที่มันมีการกลับตัวเนี่ย มันงงๆ มี fault เยอะ
ค่ะ
มี false signal เยอะ
โอเค
เพราะฉะนั้นเอ๊ะ
ถ้างั้น อ่ะ
จะหาอะไรมาช่วยลดตรงนั้นนะ ก็ได้เจ้าตัว directional
อ๋อจับเส้นจับสายใช่ไหมฮะถ้างั้นเองในส่วนของมีคำถามจากนักลงทุนที่เกี่ยวข้องกับค่าเงินนะบอกเงินเยนน่าสะสมไหมครับอนาคตจะมี
ใช่ใช่ใช่ ครับ
plan ต้องไปเที่ยวญี่ปุ่นเยนบาทค่ะ
ต้องถามเยนบาทโอเค แสดงว่าตอนนี้ถือเงินบาทอยู่ แล้วกำลังจะซื้อเยน
จะสะสมเยนค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะฮะ กราฟในนี้คือกราฟเยนบาทนะครับ ใช้คำว่าซื้อสะสมเพราะนั้นผมไปดู time frame weekly เลย นี่
จะแข็งเยนจะแข็งไปเรื่อยๆอีกไหมเนี่ย
ผลปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นณขณะนี้เนี่ยนะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ย เงินเยนเทียบบาทเนี่ยนะฮะ เยนอ่อนค่ามาโดยตลอด ตั้งแต่ปี 2000 กลางปี 2020 เยนอ่อนค่าเมื่อเทียบกับเงินบาท แต่ณตอนนี้เนี่ยนะครับ มีลักษณะของการกลับทิศกลับทางแล้วนะฮะ ผมให้ดูข้อมูลเพิ่มเติมนะ เจ้าตัว directional indicator เนี่ย สังเกตนะฮะ ณ ระหว่างทางที่เงินเยนอ่อนค่าเมื่อเทียบกับเงินบาทเนี่ย เส้นสีแดงๆที่อยู่ทางด้านบน
อืม
แต่ณตอนนี้เนี่ย เส้นสีน้ำเงินเนี่ยกลับมาอยู่ทางด้านบนละ
โอ้
พร้อมๆนะฮะ พร้อมๆกับการเบรกนี่เส้นแนวต้าน แล้วก็มีลักษณะของการยกโล แล้วก็ break high ใน time frame weekly นะครับ เพราะฉะนั้น ในราคา 23 บาทไม่เกิน 24 บาท การที่บอกว่าจะซื้อเอาเงินบาทไปซื้อเยนสะสม เห็นด้วย เป็นอย่างยิ่ง นะฮะและราคานี้ ถือว่ายังไม่แพงครับ
เพราะมันจะอาจจะ26 บาท25 บาท
ใช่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 
โอ้โหตายแล้วอ่ะ ตอนนี้ใครไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ต้องสะสมเพราะเงินเยนแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะอืม
ใช่ครับ
ค่ะค่ะโอเคนะคะท่านที่ถามเรื่องราวของค่าเงินซึ่งตอนนี้เองก็มีเทรดใน TFEX นะกระดานหุ้นไทย <coughs> ในกระดาน TFEX นะฮะคือคนที่เทรด FX สกุลคู่เงินเยนบาทนั่นเองสกุลคู่เงินยูโรบาทล่ะคะใครจะไปเที่ยวยุโรป
สำหรับยูโรบาท ไปดู time frame ใหญ่เหมือนกันโอ้โหลักษณะต้องบอกว่า คล้ายๆกัน นะฮะ แต่รอบของยูโรบาทเนี่ยจังหวะที่ วกกลับเนี่ยเขา มาค่อนข้างแรงกว่าก็คือชุดนี้ จุดวกกลับ นะครับ ภาพของเขาก็คือ ยูโรบาทยังคงมีโอกาสแพงไปได้เรื่อยๆเมื่อเทียบกับเงินบาท ถึงแม้ว่า เมื่อวานนี้นะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยทาง ECB ลดดอกเบี้ยนะ
ค่ะ
แทน แล้ว ค่าเงินยูโรก็เหมือนแทบจะไม่ได้สะทกสะท้านอะไรสักเท่าไหร่
แพงอีก ค่ะ
นะฮะความจริงลดดอกเบี้ยเนี่ย ค่าเงินสกุลนั้นๆน่ะควรที่จะอ่อน
ค่ะ
แต่ยูโรค่าเงินยูโรบอกฉันไม่สน นะฮะก็ยังคงเป็น ภาพแข็งค่าเมื่อเทียบกับเงินบาทคือยูโรเนี่ย
ค่ะ
ยังคงแพงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับ ถ้ามองในภาพใหญ่ๆเนี่ยไม่แน่นะฮะเผลอๆรอบนี้อาจจะไปแตะกันที่แถวๆ40
อืม
บาทนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครบอกว่า อยากซื้อเงินยูโร นะก็สมควรครับก็สมควร
ต้องสะสมแล้วล่ะเดี๋ยวทะลุไป40 บาทอีกเนาะต่อยูโรโอ้
ใช่ครับผม
แล้วถ้างั้นดอลลาร์บาทล่ะจะเป็นยังไงเมื่อสักครู่สกุลเงินบาทอื่นๆน่ะบาทมันอ่อนดูเสียงที่มันบาทมันอ่อน
ในแง่ของดอลลาร์บาทอาจจะแตกต่างกันหน่อย
ดอลลาร์บาท ค่ะอืม
นะครับสาเหตุที่มันแตกต่างเพราะว่า ด้วยตัวของเขาเองอ่ะด้วยตัวค่าเงินดอลลาร์ของเขาเองเนี่ยณตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเข้าสู่โหมดของการ อ่อนค่า นะครับแล้วล่าสุดเนี่ยคุณทรัมป์ก็บอกว่า อยากเห็นคุณพาวเวลลดดอกเบี้ย ถ้าไม่ลดดอกเบี้ยฉันจะปลดเธอนะ
ค่ะ ฉันกล้า
เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้
ขู่ชาวบ้าน
ภาพของดอลลาร์เนี่ยมันอ่อนค่า นะฮะก่อนหน้านั้นเนี่ยดอลลาร์เป็นสกุลเงินปลอดภัย นะฮะ
ค่ะ
แต่เนื่องจากแนวโน้มของดอกเบี้ยของเฟดเนี่ย ดูแล้วมันมีแนวโน้มปรับตัวลดลง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอกลับมาดูที่เงินบาทมันก็เลยทำให้เราเห็นว่าเอ้ย ไม่ต้องรีบก็ได้ ถ้าเราจะซื้อเงินดอลลาร์ไม่ต้องรีบ
อืม
นะฮะเพราะถ้าดูตามภาพเนี่ยใน time frame weekly นะฮะ ทำ lower low นะฮะ zigzag ลงนะครับ เงินดอลลาร์เมื่อเทียบบาทอาจจะถูกได้มากกว่านี้ ครับ
อืม อ่ะได้เลย อ่ะก็แปลกๆดีนะค่าเงินตอนนี้มันแตกแล้วแต่เงินหยวนเราไม่มีเทรดในกระดานใช่ไหม
ไม่มีครับ
อืมโอเคอ่ะถ้างั้นน้ำหนึ่งไม่ได้เดี๋ยวผิดกฎหมาย <laughs> ก็ตลาดหลักทรัพย์มีคู่สกุลเงินคือดอลลาร์บาทนะฮะดอลลาร์เยนแล้วก็ดอลลาร์ ยูโรยูโรดอลลาร์ทุกทีค่ะแล้วก็มาอีกสกุลเงินบาทก็จะเป็น ค่าเงินเยนกับบาทค่าเงินยูโรบาทค่าเงินดอลลาร์บาทนะฮะต้นทุน ครบแล้วใช่ไหมฮะหรือว่าค่าเงินยูโรเยนด้วยฮะ มีกี่คู่คะพี่ก็
ไม่มียูโรเยนไม่มีครับ
พี่ก็จำไม่ได้นะคะอ่ะนี่คือเรื่องราวของ ตลาด TFEX นะฮะมีอีกตัวหนึ่งทองคำค่ะคุณจุ้ยเป็นอย่างไรคะ
ทองคำ ก
ตลาด TFEX จะแยกกันนะฮะ
็ ต้องบอกว่า
ทีเฟกจะมี เยอะ
เมื่อคืนนี้มีพักตัวเล็กๆใน time frame 4 ชั่วโมงครับ ขออนุญาตไปดู time frame เล็กก่อนนะฮะ
อืม
time frame 4 ชั่วโมง มีลักษณะของการย่อๆลงมาบ้างนะครับ
อืม
ย่อๆแล้วก็งัดขึ้น ทีนี้เนี่ยใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยขา long ก็ยังคงอยู่ แต่ว่าจุด stop loss เนี่ยเขายกขึ้นนะฮะยกขึ้นมาอยู่ที่ 3,315 เหรียญ นะครับ ตราบใดที่ยังไม่หลุดถือต่อไป ขา long นะครับ ส่วนใน time frame daily ใน time frame daily ขา long stop loss นะตอนนี้เขาก็ ยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับณปัจจุบัน ยกขึ้นมาอยู่ที่3210ตรงนี้ และมี trailing stop ให้ด้วยนะครับที่3280ใครรู้สึกว่าโอ้โหใน time frame daily เนี่ยจุด stop loss ไกลซะเหลือเกิน trailing stop ก็ไกลซะเหลือเกินก็ไปดู time frame 4 ชั่วโมงแทนครับผม
ค่ะอืม ก็คือทองคำเนาะ ยังถือฝั่งรองอยู่ส่วนทางด้านบิตคอยน์ล่ะคะคุณจุ้ยค่ะ
ครับผม ครับ บิตคอย เริ่มวกกลับแล้วเหมือนกันบิตคอย นะฮะหลังจากที่ บิตคอยเนี่ยออกอาการ sideway down นะตั้งแต่ต้นปี นะฮะชุดนี้ทั้งชุดเลยตั้งแต่ต้นปีณปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีลักษณะของการ ยก low เกิดขึ้นแล้วหนึ่งชุดชุดนี้ นะเริ่มเห็นสัญญาณเชิงบวกเล็กๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้วันนี้ ก็ถือว่าเป็น วันแรกๆนะฮะที่จะ กลับมาอยู่ฝั่งซื้อหรืออยู่ฝั่ง long สำหรับ Bitcoin โดยมี stop loss นะฮะที่ 79,695 เหรียญครับ
ค่ะอ๋อ ไม่รู้มันเริ่มแล้วใช่ไหมฮะอืม
เริ่มครับใช่
ไอตัว DI ไอ directional indicator เป็นยังไงฮะตอนนี้มันกำลังงัดหรือยัง
ยังไม่ตัด ยังครับยังครับยังครับ
อืม
แต่เราจะเข้าก่อนด้วยการยก
ถ้าตัดละ
low break high
อ๋ออ๋ออ๋อมีอีกตัวหนึ่งนะฮะนักทุนอ่ะ ได้ค่ะ อ่า นักทุนก็ <laughs> มีเรื่องอะไรกันนะจ๊ะเนี่ยวันนี้วันศุกร์ค่ะคุณจุ้ยอืมต้องบอกวันนี้วันศุกร์วันศุกร์เป็นยังไงคะวันศุกร์คุณจุ้ยอารมณ์วันศุกร์
ครับผม ครับ วันศุกร์ก็คือวันศุกร์ก็ไม่มีอะไรครับผม ทำไมฮะมีเรื่องอะไรครับวันศุกร์
อืม ก็วันศุกร์อะฮะมาก่อนมันมาหลังวันพฤหัสแล้วก็มาก่อนวันเสาร์
วันนี้วัน Good Friday ใช่ไหมครับพี่ม่อน
ใช่ใช่ใช่วัน Good Friday วันระลึกถึงพระเยซูตรึงกางเขนแล้วก็วันอีสเตอร์ในวันอาทิตย์
อ่า พี่ม่อนอาจจะ
วันที่พระเจ้าคืน
เชี่ยวชาญ
นะคืนพระชนม์ขึ้นมานะถึงอ่ะ ชาวคริสต์นะฮะ ก็ไป แต่ว่าตลาดหุ้นของสหรัฐแล้วก็ปิดมั้งฮะตัวฟิวเจอร์อะไรเงี้ย
ปิดครับปิดครับปิดครับ
ตลาดหุ้นฮ่องกงก็ปิดนะฮ่องกงก็มี
ป
ชาวคิริสต์เยอะ
ดหลายตลาดในเอเชียปิดหลายตลาดนะฮะ
ไต้หวัน มีคริสต์เยอะนะฮะ
ฮ่องกงสิงคโปร์ฟิลิปปินส์อินโด
อืม แต่ไทยไม่ปิดนะไทยปิดเทศกาลสงกรานต์ไปละ
ครับผม ใช่ครับผม
ประเทศไทยไม่ปิดนะทุนก็ส่วนใหญ่โลกตลาดหุ้นโลกที่สำคัญสำคัญปิดหมดเลยนะฝั่งยุโรปก็ปิดนะฮะทุนฝั่งอเมริกาก็ปิดแล้วก็ฝั่งเอเชียตลาดใหญ่ๆนะฮะคือตัวตลาดฮ่องกงก็ปิดนะตลาด
ใช่ สิงคโปร์ฟิลิปปินส์
สิงคโปร์ฟิลิปปินส์นี่ก็ชาวคริสต์เยอะเหมือนกันอินโดนี่ชาวคริสต์เยอะด้วยเหรอฮะ
ใช่ใช่ เออ
โอ้อินโดเป็นประเทศมุสลิมใหญ่สุดแต่ก็ปิดตามเทศกาลชาวคริสต์ด้วยนะฮะอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะนักทุนอ่ะเดี๋ยวสำหรับคำถามหุ้นนักทุนสามารถไปถามคุณจุ้ยได้ ถ้าเป็นหุ้นในเซ็ตร้อยนะ ไปถามคุณจุ้ยได้ในช่วงจับจังหวะลงทุนนั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้ก็เรื่องราวของกราฟเทคนิคในรายการ Business Line and Life นี้เราก็จะรวบรวมข้อมูล นักกลยุทธ์ชั้นนำเลยนะฮะทั่วฟ้าเมืองไทยมาอยู่ด้วยกันนะฮะ ก็รวมทั้งคุณจุ้ยด้วยนะฮะขอบคุณมากเลยนะคะ คุณจุ้ยขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็เป็นรายการที่เราอยู่ด้วยกันมายาวนานนะฮะ